จังหวะนี้ ขอ ฮึบฮับฮึบจึ๊บโชว์จอมยุทธอะไรไม่รู้แหละ โอเคครับผมแล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับในเกม Monster Hunter Generation Ultimate กันอีกเช่นเคยนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วเราจัดการRoyal Dudos ไปนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้บอกในคลิปนั้นว่าเหมือนประมาณว่าผมจะเล่นดาบโล่ไปอีกสัก 2 3 4 part แบบพอมา part นี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับพอดีตอนระหว่างฟาร์มผมก็นึกฉุกคิดด้วยว่า ตัวสุดท้ายมันเป็นเคซูก็คือวันนี้ผมจะ สู้กับเคซู ทีนี้ผมก็จำได้ว่าเมื่อก่อนผมก็ใช้ดาบใหญ่สู้แล้วแบบมันก็เหนื่อยอนาถเพราะว่าก็อย่างที่คลิปเก่าๆที่คุณดูกันไปนะผมก็เลยมาลองนึกว่าถ้างั้นผมลองเล่นพองแมลงดู แล้วก็ใช้พวก art style ที่มันแบบดูจอมยุทธหน่อยนะผมก็ไปจับให้มันคล่องมือก็พอคล่องมือได้บ้างอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบช่ำอะไรขนาดนั้นนะพองแมลงยังอยู่ในระดับแบบ rookie เลย ก็เลยวันนี้ก็เลยขอเปลี่ยนแผนมาเป็น พองแมลงฮะ ก็ใส่ art style อะไรแล้วเรียบร้อยผมใส่เป็น aerial นะฮะสายโดดนะฮะสับโดดสับโดดนะครับผม นั่นแหละวันนี้ก็สู้กับเคซูนั่นแหละฮะมันแพ้สายฟ้าอุ๊ย ATK จัด จุ๊บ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  เพิ่มไหม เพิ่มไหมเพิ่มไหม118เพิ่มมาหน่อยหนึ่งโอเคก็ยังดีวะ ไป เดี๋ยว ลืมรับ quest ก็จะไปอย่างเดียวเลย ใจเย็นจอมยุทธ นี่ เคซู มา ภาคเก่าๆอ่ะผมใช้ดาบใหญ่สู้ใช่ไหม ดาบใหญ่มันก็มีความลำบากของมันอยู่เนาะมันก็ต้องคอยฟันแค่ทีเดียวแล้วก็หลบฟันแล้วก็หลบ แต่ตอนนี้ผมมีพองแมลงแล้ว พอได้จับให้มันพอ ถูๆไถๆบ้างนะ ถ้าผมเล่นงุนหงิดก็ขออภัยด้วยนะ แต่มันต้องใช้ ผมอยากจะลองสู้กับเคซูโดยใช้พองแมลงนะฮะ ถ้าเป็นภาคเก่าๆมันอยู่แมป3อ่ะ มีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นแมป3ขอให้มันมีความเป็นไปได้สูงนะ ผมคาบพวกยา ผมคาบยาบัฟต่างๆมาเลยนะเอาให้กินแบบเขาเรียกว่า เต็มที่เต็มที่ นี่เราแบบจะกะจัดเคซูแบบหนักๆเลย กะแบบว่าถ้าเกิดมันใช้ skill แบบว่าชาร์จไฟฟ้าอยู่กับที่ผมกะว่าจะเอาปองแมลงกระโดดหนี ไม่ต้องกดหลบให้ลุ้น บอกเลย อ้าว ไม่อยู่อ่ะ ผิดคาด มันอยู่ไหนวะ บ้านละ นี่แบบ3เหรอแบบ6เหรอ แบบ8อะ คุณคิดว่าแมปอะไรผมว่าแมป8ว่ะ1 2 3เอ้ยถูกต้องสวย เซนว่ะ เซนเรานี่มันแม่นจริงๆ เนี่ยทำไม part ที่แล้วรอยัลลูดอสมันไม่มี cutscene วะ พอเคซูภาพสวยกู สยิวกิ้วชิบหายแล้ววะ ตัวมันเมือกๆเลื่อมๆนะ ภาพบัวคอแตก ตายสัตว์ กรีดไป กรีดไปละกรีดไปละ โดดหนีก่อนเลย แล้วก็โดดกลับไปหนึ่งที พอแบบเรียกว่าพอได้อยู่ลูกกี้ลูกกี้ ไม่ได้ช้ำเรื่องบัฟแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบ เน้นตีเพียวๆก็พอได้อยู่ แล้วผมก็ โดดแล้วก็ หวดไปหนึ่งที แล้วก็ยิง ยิงเสร็จเดี๋ยว ปล่อยบัฟปล่อยบัฟ ปล่อยบัฟไป ตีอีกตีอีกตีอีก ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยรู้เรื่องบัฟว่ะ อันนี้บัฟผมไม่รู้จริงๆนะขออภัยด้วยฮะ ผมก็กำลังจะศึกษาเรื่องบัฟอยู่เหมือนกันเนี่ยแบบบัฟอะไรที่แบบได้พลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยแม่งหลบอีก ไอ้ตีมันตีมัน เว้ยกลับมานี่ เหี้ย ใช้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอเคโอเคเสียวเมื่อตะกี้นี้นึกว่ามันจะชาร์จไฟ อะไรเล่า เคซู monster ผู้ไม่มีเพลง เงียบกริบเลยสัตว์ โอ้ ฮึบ ชิบหายแล้วพลาดโอ้โห ประมาท ไม่นะติดช็อตเลย โว้ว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  ต้องดูมาละ ไอ้อย่างเงี้ยถอยถอยไฟฟ้ารอบตัวอย่างเงี้ยถอยอย่า โอเค อย่างนี้โอ้โหไฟฟ้าแม่งสวยยังวะ พอภาพสวยแล้วอะไรก็ดีไปหมดเลย กด เสียงคีย์บอร์ดมันดังมันลั่นหูเร็วเร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ มาเรามาสู้ในที่กว้างๆกันดีกว่าฮัลโหล ฮึบ โอ้โอ้โอ้ กรีดร้อง ลืมไปแล้วมันมีโดดด้วยนี่หว่าอ๋อ กูอ่อยให้เฉยๆละ ฮึบ เฮ้ยอึ๊บนี่เป็นไงโดดหนีวะโถ easy เฮ้ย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  <laughs> เสร็จเลย มึงซ้ำ มัน double สายฟ้าใส่เราอะแม่งนึกว่ามันจะทำครั้งเดียวแม่งทำเบิ้ลเหมือนรู้ว่ากูจะโดดซ้ำอะอีก เวนเลย เอ้ยถือว่า battle ใหม่นะ เพราะว่าจำได้ว่ามันก็ไม่ได้ทำซ้ำนะมันทำแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็เปลี่ยน movement อื่นเลย ถือว่า นี่ไงโดดหนีแบบ หล่อๆแล้วก็เข้าไปแบบหล่อๆอีกรอบนึง แล้วมันก็กรีด กูไม่หนีแล้วกูโดดตรงนี้แหละ ฮึบ โดดมาให้มันโดนนะ มียาให้กินไหมอ๋ออันนี้ต้านได้เหรอ แฟบ นูเบอรี่ โอเค โอ้โห มึงก็หมดไปเกินนะไอ้ทิดเอ้ย ทันไหม ทัน อุ้ยอุ้ยทำอะไรอะ ทำอะไร อย่าช้าดิมึงจะควงอะไรก็อย่าช้าให้มันเร็วๆหน่อย ฮึบ หนี โอเค เข้าแล้วออกให้ไวฮะ ฮึบ ไปเลยอย่างเงี้ยไปเลย เอาอีกดอกไปเรา ฮึบยิงไปหนึ่งทีจากนั้นก็แจกบัฟ เฮ้ย เอามาแรงกลับขึ้นมา โหสวยว่ะ ถึงผมจะเกลียดมันนะแต่ผมก็ชมนะเพราะเคซูภาคนี้แม่งทำเอฟเฟกต์อะไรสวยจริง ดูดิ เอาล่ะผมว่าถึงเวลาผมว่าน่าจะ กินอันนี้สักหน่อยนะ แอดจุย แล้วก็เดมอน เพิ่มพลังโจมตีอัดเขาเรียกว่าอัดฉีด มียาอะไรไหมโอเค มาทีเนี้ยวิ่งได้ตลอดละไม่แคร์ละมา ก็อยู่ที่ว่ามันจะ buff มันจะอยู่นานไหมอ่ะ buff อยู่นานนะแต่มันมอนมันอยู่ได้ไม่นาน โอเคแล้วมันก็หนี ไป บินลงนรก สุดที่รัก มึงจะบอกว่า มึงไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น มึงจะไกลเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ยดีนะดีนะผมแม่งแดกจุ้ยมา บ้าบอคอแตกใช่ไหม ก็ดีนะผมแดกแดดจุ้ยมาวิ่งได้ตลอดอะ แล้วมันจะทันแดกมันไหมเนี่ย แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า คิดถึงไหมล่ะขยับมาใกล้ๆอะไรวะดื้อเหรอดื้อเหรออย่าดื้อไม่พี่แทงไม่พี่แทงก่อน อย่าดื้ออย่าดื้ออีหนูอย่าดื้ออย่าดื้อ เข้าใจไหม อย่าดื้อเข้าใจไหม นี่บัฟ บัฟ บัฟอีกบัฟแล้วบัฟอีกไม่รู้ได้เยอะได้น้อยกูไม่รู้ แต่พี่มีแดดจุ้ย ฮืออ่ะโอ้ย ไกลไปหน่อย โอ้ ATK แบบช่ำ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  ช่ำช่ำเดี๋ยว มันจะ เอาแต่อย่างนี้ได้อยู่ ตัวนี้ อ๋อ รัวขัดคอมโบรัวขัด คอมโบ โดดหนี สับโดดสับโดด อันแน่เลื้อยเหรอ เลื้อยเหรอเลื้อยเหรอ เลื้อยเหรอ เลื้อยเหรอ ฮือ เดี๋ยวหาจังหวะกดใช้ท่าไม่ตายก่อน ฮือจังหวะนี้ ขอ ฮึบฮับฮึบจึ๊บโชว์จอมยุทธอะไรไม่รู้แหละ ไม่ทันใช้ไม่หมดฮะเรียบร้อยฮะโดนมันช็อตแตกไปก่อนสัตว์เอ้ยอะไรวะมันคืออะไรวะ มันคืออะไรบอกกูคืออะไรบอกกู มึงบอกกูด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเคมันโดดนี้เฮ้ยชิบหายละ อ้าวเล่นเพลินไปหน่อยฮะลืมปาพินบอลเลย ชิบหายละ งามไส้ละกู เงาก็ไม่ได้ดูแต่มันลุ้นกันอีก ไม่รู้มันคืออะไรนะ ลูกแก้วมองในแล็กนันล็อกด้วยป่ะน่ะ อ้าวว้าวเสียเวลาให้กูทีละ โอ้ ไอ้รอบข้างนี่มันเป็นอะไรลูกแก้ว auto spell อะ นี่ใช่ด้วย เฮีย ลูกแก้ว auto spell อะ เฮียพอเข้าใกล้ปุ๊บแม่งตีให้อัตโนมัติเลย เจ๋งว่ะ อ้าว นั่นไงสัตว์ ว่าแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วว่ามึงต้องซ้ำ กูว่าแล้วว่ามึงต้องซ้ำ กลับมา ไม่รู้ว่าได้บัฟอะไรก็ไม่รู้แหละ รับไป รับไปซะจุดจบของเจ้าเหี้ย รอบนี้มันดื้อรอบนี้มันดื้อ โอ้ ดื้อหรอ ยึด ดื้อหรอ ดื้อหรอ ไม่น่ารักเลยนะ เอาสวยดิเงี้ยสวยดิสวยดิ สวยดิ สวยโดสวยโด ผมก็ไปสมุมเลยเฮีย โอเค มันต้องเบิ้ลใช่ไหม ภาคนี้มันจะเบิ้ลแงบ อ้าว โอเคพี่เด็กเอา งั้นกูโดดเลย โดนหางก็ไม่เป็นไร ควงแม่งให้หมดอะ จับขึ้นให้หมด เหมือนแค้นเหมือนแค้นเหมือนแค้นฝั่งหุ่น กูจะตีจนกว่า กระบองกูจะแดงอ่ะกูบอกเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อน โอ้ผมขอโทษทุกคนผมลืมปาบินบอลอีกแล้ว มันจะไปไหนอีกวะเนี่ยดูเงาดิเงายังอยู่ ไปทางนี้ มีความเป็นไปได้ น่าจะ6หรือ1วะ รับดาบก่อนแล้ว คือถ้าเกิดถ้าแมป8ไม่เจอแสดงว่าตอนเรากำลังวิ่งไปมันคงบินไปทั่ว ยังดีมันยังยืนนิ่งให้กู แปะมา เริ่มใหม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เสียวดิมันไม่ใช่อะไร เอาถ้ายิงอย่างนี้ก็ หวานเจี๊ยบ นี่ไง โอ๊ะ อุ้ย ปงเป้งอุ้ยโดนหางมันเหี้ยพลาด มันจะช็อตไหมเนี่ยอย่านะกูขอโดดใส่ก่อนอีกทีนึง โอ้แสดงว่ามันพักเต็มอิ่มเลยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยชิบหายปุ๊บ เกือบแล้ว โอ้มันเร็วแล้วมันเริ่มเร็วขึ้นแล้ว โหว่ามึงจะเอาจริงนะ ไม่ต้องชาร์จอย่าดื้อนะขอสับนะ จ้วงจ้วงจ้วงอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อนะโลก ต้องงี้ดิ อย่าดื้อเข้าใจไหมจ๊ะ ฮึบเอ้ยนี่เป็นไงกลางอากาศก็เอากูบอกเลยจังหวะเนี้ย เอางี้เพื่อความไม่ ให้มีอะไรผิดพลาดอ่ะผมดื่มซ้ำเลย นี่ให้มันเริ่มลูปใหม่ไปเลย มา สะใจวะเดี๋ยวเอาคืนเคโซแหละ มี เสี่ยวเด้อ เสี่ยวเด้อ อะไรทำอะไรทำอะไรครับทำอะไรฮัลโหล เบิร์นไหมเบิร์นไหมทำไมเบิร์นกูสับโดดนะเบิร์นไหม อ่ะเบิร์นนะกูรอได้ไม่เป็นไรกูพร้อมทะลวง แล้วก็โดดอุ๊ยไอ้เฮียกวางไอ้ซาดโอ้โหกูจะโดดซ้ำอยู่แล้วมึงคนอย่างนี้ได้ปะถึงปะ ไม่ถึงวะกูคิดอะไรของกูอยู่วะนะ จากที่ภาคเก่าๆผมต้องระวังมันตอนนี้มันกลายเป็นขนมขบเคี้ยวให้ผม นั้น ขยำขยี้ กรุบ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  ขบเคี้ยวอร่อย อร่อยเหาะ ภาคเก่ามันทำกับผมไปเยอะภาคนี้กูขอคืนนะ หลับอยู่เหรอเจ้านาย อย่าเพิ่งชาร์จขออีกดอก อีกดอกหนึ่ง ตัวนี้โอเค เฮ้ย โอ้โห โคตรห้าวเลยเมื่อกี้นี้ นี่ไงหัวไปดิอีดอก ฮึบ มันไม่ได้มี damage นะอารมณ์เหมือนเป็น buff passive อะอะไรงั้นอะ เหมือนเรียกแบบลูกแก้ว auto spell อะมาช่วยตีโหเฮ้ยกูไม่น่าเอามันมาเลย อ้าวแมวเรามีบทบาท แมวกูมีบทบาท ส่วนกูจะเป็นคนทำให้มันมีบาดแผล จะทำให้มันอักเสบเองเพื่อน ชิบหายละ เอื้อกลางอากาศ ไปไหนเรามีเมต อ้าว นิ่งอย่างนี้ก็โอเคฮะเมกาชั่นไปเลยสิ อ้าวยืนนิ่งแกล้งใกล้ตายใกล้ตายแล้วใช่ไหม ขอโดดอีกรอบนึง ไอ้คือ อย่าเบิ้ลนะมันเบิ้ล อย่าลุกอย่าลุกโอเคดีมาก เหยียบ เขาเรียกว่าฉลาดฉลาดลุก อ๋อนานา แต่มันแคบไปหน่อยวะ โอ้โหเฮีย สัตว์นี่ขนาดนี่ก็ภาคใหม่พอตัวแล้วมุมกล้องมึงก็ยังเฮี้ยเหมือนเดิมเลยนะ อุ้ย โอ้โหกูไม่กล้าเข้าเลยมึงไฟฟ้ามึงรอบตัวอย่างเงี้ย เรียบร้อย โอ้โห มีความสุข ไม่เคยแบบ สู้กับมันได้สบายขนาดนี้มาก่อน ขอดมยาดมแป๊บนึง รีบเก็บรีบเก็บรีบฟาร์มก่อนเชี่ย มึงโผล่มาเอาสักกูตกใจเลยอย่าสนาสยองชิบหายเลย แล้วยิ่งกราฟิกดีเลยสยองสัตว์เลยทีนี้ แสดงว่าผมอาจจะต้องไปทำ quest ไอ้ที่เป็น รูปคุยน่ะให้หมด อันนี้ผมเดานะ มันไม่ขึ้น quest ให้ผมเลย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปจัดการหาทางนอกรอบเอาเนาะ โห มีของรางวัลให้ไหม ที่ได้ให้ผมเรียนน่ะ ไม่มีว่ะไม่มีก็ลาก่อยฮะบอกเลย ไม่มีคุยกับใครสักคนเลยเหรอ เอาแล้วครับผมสำหรับ part นี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว ผมขอตัวไปฟาร์มนอกรอบเพื่อให้ Urgent Quest มันโผล่ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่า จะโผล่ออกมาไหม Urgent Quest แล้วถ้าโผล่มันโผล่ออกมาแล้วเราจะได้สู้กับ monster ตัวอะไร ไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะ See you again next time ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ